แม้จะไม่รู้ว่า 25% ที่ผู้นำสหรัฐพูดถึงเนี่ยประเมินจากอะไรนะคะแต่ก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์เคยเตือนค่ะว่ารัสเซียจะต้องเจอกับผลลัพธ์ที่เลวร้ายนะคะถ้าไม่ยอมตกลงหยุดยิงซึ่งทรัมป์ระบุว่าเขาจะรู้ได้ภายในเวลาไม่ถึง5นาทีค่ะว่าการหารือกับผู้นำรัสเซียจะเป็นการประชุมที่ดีหรือว่าไม่ดีกันแน่ค่ะ แต่ยังไม่ทันจะได้เริ่มการพูดคุยเลยนะคะบรรยากาศในเมืองที่ใหญ่ที่สุดของรัฐ阿拉สกาก็เต็มไปด้วยสีสันของธงสีฟ้าเหลืองค่ะโดยกลุ่มผู้สนับสนุนยูเครนรวมตัวประท้วงต่อต้านการประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐรัสเซียซึ่งจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะโดยที่ไม่มีคู่ขัดแย้งหลักอย่างยูเครนร่วมด้วยแม้ว่าทรัมป์จะออกมาแก้เกี้ยวว่าถ้าการประชุมครั้งนี้ประสบความสำเร็จจะรีบจัดครั้งที่ 2 โดยเชิญโวโลดิมีร์เซเลนสกี้เข้าร่วม ด้วยก็ตาม
I think it's going to be a good meeting, but the more important meeting will be the second meeting that we're having.
ค่ะ ผู้นำสหรัฐ ประเมินโอกาสที่ การประชุมในครั้งนี้จะ
We're going to have a meeting with
ล้มเหลวเอาไว้ที่1ใน4นะคะพร้อมทั้งให้คำมั่นว่าจะไม่ปิดดีลใดๆกับปูตินโดยที่ไม่มียูเครนเพื่อเป็นการคลายความกังวลให้กับเซเลนสกี้และหลายชาติในยุโรปที่หวั่นใจว่าทรัมป์จะยอมแลกความมั่นคงของภูมิภาคกับการยุติสงครามในยูเครนซึ่งไม่มีใครรับประกันได้นะคะว่ารัสเซียจะไม่เดินหน้าปฏิบัติการทางทหารอีกในอนาคตค่ะ กลางรายชื่อคณะผู้แทนรัสเซียที่จะเจอกับทีมสหรัฐในวันนี้นอกจากตัวปูตินแล้วค่ะมีผู้เข้าร่วมประชุมอีก5คนด้วยกันทั้งผู้ช่วยประธานาธิบดีที่เป็นคนใกล้ชิดของปูตินนะคะรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงอีก3กระทรวงพ่วงด้วยหัวหน้ากองทุนเพื่อการลงทุนโดยตรงรัสเซียค่ะซึ่งเคยเดินทางไปคุยเรื่องเศรษฐกิจกับทีมงานของทรัมป์ที่ดีซีด้วยนะคะโดยเมื่อคุณผู้ชมมองรายชื่อเหล่านี้แล้วจะพบนะคะว่าประเด็นที่ทรัมป์กับปูตินเขาจะคุยกันเนี่ยนอกจากเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็น่าจะมีเรื่องประเด็นสำคัญอื่นๆร่วมด้วยค่ะโดยเฉพาะการยกระดับความร่วมมือระหว่าง2มหาอำนาจโลกในด้านความมั่นคงแล้วก็เศรษฐกิจซึ่งน่าจะรวมถึงการพูดคุยเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรและเพิ่มการค้าการลงทุนค่ะ ประเด็นสำคัญนะคะที่ต้องจับตาดูกันในวันนี้นั่นก็คือปูตินจะยอมหยุดยิงหรือไม่ค่ะและจะมีเงื่อนไขอะไรพ่วงตามมาด้วยหรือเปล่านะคะเพราะต้องยอมรับว่าผู้นำรัสเซียเชื่อว่าตอนนี้ตัวเองกำลังได้เปรียบในสมรภูมิรบซึ่งท่านนับย้อนไปในช่วง1ปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมรัสเซียยึดพื้นที่ได้มากกว่า 6,100 ตารางกิโลเมตรมากกว่าปีก่อนหน้าถึง4เท่านะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมารัสเซียรุกคืบยึดดินแดนยูเครนได้เพิ่มขึ้นทุกเดือนค่ะดังนั้นถ้าตกลงหยุดยิงกันไม่ได้ในวันนี้ สหรัฐและยุโรปจะงัดมาตรการอะไรออกมาเพิ่มแรงกดดันรัสเซียได้บ้างค่ะโดยอาจจะมีทั้งมาตรการทางทหารนะคะอย่างการเปิดทางให้ยุโรปซื้ออาวุธอเมริกันช่วยยูเครนและการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเพิ่มเติมอาจจะรวมไปถึงการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากประเทศที่ซื้อน้ำมันและแก๊สจากรัสเซียซึ่งถ้าเป็นในกรณีนี้ค่ะจีนอินเดียตุรกีคงจะต้องโดนหางเลขแล้วก็เจ็บหนักกันไปหมดค่ะ สิ่งที่ยูเครนและยุโรปกลัวที่สุดเมื่อทรัมป์มานั่งคุยกับปูตินแบบตัวต่อตัวนั่นคือการที่ทรัมป์จะยอมหั่นดินแดนยูเครนเพื่อแลกกับการหยุดยิงนะคะโดยมีรายงานว่ารัสเซียเนี่ยยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับ4ดินแดนนี้ค่ะซึ่งปูตินเขาประกาศผนวกรวมตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนปี 2022 นะคะทั้งที่ยังยึดพื้นที่ทั้ง4ภูมิภาคเอาไว้ไม่ได้โดยสมบูรณ์ค่ะข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยระบุว่ายูเครนจะต้องยอมสละดินแดนในโดเนสทั้งหมดให้กับรัสเซียซึ่งรวมถึงบริเวณที่รัสเซียยังยึดไม่ได้อีกด้วยนะคะขณะที่รัสเซียจะยอมระงับการโจมตีในซาปอริเซียและเคอร์ซอนค่ะโดยจะคงเส้นแนวรบเอาไว้ที่จุดเดิมแต่ข้อเสนอเหล่านี้แลกกับการหยุดยิงดูจะไม่คุ้มกับสิ่งที่สูญเสียไปเลยนะคะเพราะว่าการหยุดยิงดังกล่าวไม่ได้รับประกันค่ะว่ารัสเซียจะไม่เปิดการโจมตียูเครนครั้งใหม่ในอนาคตค่ะ คุณผู้ชม 70% ของการรุกคืบของกองทัพรัสเซียในปีนี้อยู่ในภูมิภาคโดเนสนะคะซึ่งในปัจจุบันรัสเซียควบคุมหรืออ้างว่าควบคุมพื้นที่ในภูมิภาคดังกล่าวเอาไว้ได้แล้วเกือบ4ใน 5 ของทั้งภูมิภาคค่ะโดยนักวิเคราะห์จากสถาบันเพื่อการศึกษาสงครามในสหรัฐระบุว่าโดเนสมีความสำคัญอย่างมากนะคะในเชิงยุทธศาสตร์โดยยูเครนใช้เวลาถึง 11 ปีค่ะในการสร้างแนวป้องกันรัสเซียในภูมิภาคนี้ทุ่มทั้งเงินนะคะเวลาและทรัพยากรต่างๆเพื่อสร้างปราการสกัดการรุกคืบของรัสเซียตั้งแต่ปี 2014 ค่ะและปราการแห่งนี้พิสูจน์แล้วค่ะว่าได้ผลในการป้องกันรัสเซียได้จริงๆตลอดช่วงการสู้รบกว่า 4 ปีที่ผ่านมาซึ่งแลกมาด้วยชีวิตของทหารยูเครนหลายพันหลายหมื่นนายนะคะ การสละดินแดนดังกล่าวค่ะจะทำให้ยูเครนสูญเสียแนวป้องกันขณะที่การสร้างขึ้นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆจริงๆนะคะซึ่งนี่ยังไม่นับว่าสภาพภูมิประเทศของพื้นที่ที่เลยออกมาจากภูมิภาคโดเนสเนี่ยไม่เหมาะ ที่จะใช้เป็นแนวป้องกันการโจมตีด้วยค่ะทรัมป์มีเครื่องมือในการกดดันรัสเซียแล้วก็มีแต้มต่อรองเยอะนะคะซึ่งจะเห็นได้จากการที่ทรัมป์สามารถทำให้ปูตินเนี่ยยอมมานั่งพูดคุยด้วยแถมยังมาคุยกันในดินแดนของสหรัฐด้วยแต่คุณวันวิสาคุณเจษฎาทรัมป์จะเอาแต้มต่อเหล่านั้นมาใช้หรือเปล่ารอดูกันคืนนี้ค่ะ